สวัสดีครับอาจารย์หมอยาแล้วก็ผู้ที่ชื่นชอบดูทุ่งทุกท่านครับผมจักริดจากเพจดูทุ่งสมุนไพรเพิ่มขนาดท่อนชายนะครับ วันนี้ก็เป็นเช้าวันที่ห้ามกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับก็กราบสวัสดีปีใหม่ครูบาอาจารย์ทุกท่านนะครับแล้วก็ท่านลูกค้าหมอยาผู้ที่ใช้ดูทุ่งนะครับ เช้านี้ก็จะพามาดูดูทุ่งที่เพาะ ที่ชำไว้นะครับเป็นหัวชำ เป็นหัวที่ส่งไปให้ลูกค้าแล้วบางท่านไม่ได้รับแล้วตีกลับมานะครับผมก็เลยเอามาชำไว้ ชำที่หน้าบ้านเลยนะครับนี่ ชำกับพื้นดินธรรมดานะครับ ใช้เวลาตั้งแต่ ต้นมกต้นธันวานะครับนี่ใช้เวลาเป็นเดือนนะครับก่อนที่เขาจะแตก ถือว่าเป็นพืชที่แตกหน่อช้ามากนะครับหลายๆท่านได้ไปก็ให้ใจเย็นๆนะครับแต่ว่าการแตกหน่อของเขานะครับ เขาจะแตกขึ้นมาจากพื้นดินเลยนะครับนี่ที่ชำไว้นะครับแตกขึ้นมาจากพื้นดิน แตกขึ้นมาจากหัวในดินนะครับจากเง่าในดิน ส่วนกิ่งก้านนะครับที่ผมตัดไปเนี่ยส่วนใหญ่เขาก็จะแห้งนะครับ ใบก็จะร่วงหล่นไปนะครับอย่างนี้นะครับ ก็ขออยากให้ทุกท่านใจเย็นๆนะครับอย่างนี้ท่อนปลายนะครับนี่เพิ่งมีนิดเดียวเองครับนี่ ครับ แต่ว่าที่อยู่ในลำขึ้นมาจากดินเยอะเลยนะครับ โดยเฉพาะตรงนี้นี่นะครับที่เป็นเง่าของเขานะครับ แบบนี้นี่บำรุงไปอีกสักปีหนึ่งก็ให้ดอกแล้วนะครับเพราะว่าเขาเกิดขึ้นมาจากหัว หัวที่ส่งไปก็จะเป็นแบบนี้นะครับทุกท่านก็หลายท่านได้ไปก็เห็นนะครับหัวเป็นแบบนี้นะครับ ผมก็จะตัด ใบออกนะครับนี่ ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยมีใบติดไปนะครับ ใบก็จะเป็นแบบนี้ที่ตัดออกนะครับ สาเหตุที่ตัดใบออกเพราะว่าเราเอาไปชำเนี่ยยังไงใบเขาก็ร่วงอยู่ดีนะครับเขาจะทิ้งใบทั้งหมดเลยนะครับทิ้งใบทั้งหมดแม้ท่อนนี้ก็เหมือนกันนะครับนี่เขาจะทิ้งใบทั้งหมดแล้วก็ ค่อยๆแตกขึ้นมา แตกขึ้นมาจากตรงนี้นะครับนี่จะแตกหน่อขึ้นมาจากตรงนี้ทีนี้เราได้ไปนะครับเราชำชำฝังดินถึงตรงนี้เลยนะครับนี่ ฝังให้มิดเลยนะครับห้ามห้ามโผล่มาแบบนี้นะครับ ห้ามฝังแบบนี้นะครับ ให้ฝังถึงตรงนี้นะครับนี่ ตรงที่มือผมจับนะครับมองมองออกไหมฮะ นะครับฝังแบบนี้เลยนะครับให้เขาโผล่ขึ้นมาแค่นี้เราจะมองเห็นกิ่งที่อยู่เหนือดินเนี่ยเขาก็จะค่อยๆแห้งค่อยๆเหี่ยวค่อยๆดำคล้ำลงแต่ว่าเขายังไม่ตายนะครับเขาจะมีส่วนที่เป็นเขียวๆอยู่ถ้าเราเทสเราก็เอาเกาๆดูนะครับ เกาๆดูตรงไหนที่มันเขียวๆนะครับนี่ เขายังจะเขียวๆอยู่นะครับยังไม่ตาย ก็ใช้ได้นะครับ ก็รดน้ำไปเรื่อยๆนะครับประมาณสัก เดือนหนึ่งนะครับ <laughs> ต้นนี้ก็เดือน ผมตอนแรกผมก็คิดว่าน่าจะไม่รอดแล้วนะครับแต่ว่าเขาก็ค่อยๆแตกขึ้นมาแตกขึ้นมานะครับ แตกขึ้นมาจากข้างล่างนะครับเห็นไหมครับ เป็นพืชที่ใช้เวลาเพาะนานนะครับถือว่าใช้เวลาขออภัยครับใช้เวลาชำนาน แต่ขึ้นมาแล้วสวยนะครับ อันนี้ได้เป็นกอแน่นอนนะครับต้นนี้ นะครับ ครับผมก็ ให้ดู นะครับแบบนี้นะครับ นี่ก็เป็นใบของเขานะครับนี่ ใบดูทุ่งสรรพคุณก็ เยอะนะครับสรรพคุณ แต่ของผมก็เน้นเรื่อง เพิ่มขนาดท่านชายนะครับแล้วตอนนี้ก็จะขยับมาทำเกี่ยวกับ กระตุ้นกำหนัดด้วยนะครับก็จะลอง ขยาย วิธีการนำเสนอดูนะครับเพราะว่า เรื่องการนำเสนอดูทุ่งต่างๆในผมในเพจในช่องผมผมทำแต่ YouTube เอ้ยทำแต่ดูทุ่งนะครับ มันก็เลยไม่ค่อยจะมีเนื้อหามาเล่าแล้วหลังๆนะครับคลิปก็อาจจะห่างๆหน่อย ไม่เหมือน YouTube ท่านอื่นที่ ทำหลายตัวก็ออกคลิปวันละคลิปสองวันคลิป <laughs> ผมก็ไม่มีอะไรจะมานำเสนอละนะครับก็ได้แต่พูดเรื่องเก่าๆนี่แหละแต่ก็มีประโยชน์นะครับ สำหรับท่านที่อยากอนุรักษ์อยากรักษานะครับ นะครับวันวันนี้ก็ เป็นวันแรกของการทำงานนะครับก็ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงนะครับสมใจสมปรารถนานะครับ ท่านใดที่อยากใหญ่ก็ให้ใหญ่นะครับท่านใดที่เอาไปใช้เกี่ยวกับเวชสำอางหน้าขาวก็ให้ขาวนะครับท่านใดที่จะเอาตัวใหม่ที่ผมจะออกปีใหม่นี่ ไปกินไปต้มไปดองเกี่ยวกับการกระตุ้นกำหนัดก็ขอให้สมใจทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก็ ลาไปด้วยภาพนี้นะครับ กราบสวัสดีทุกท่านครับ